ผมจะอาสาทำให้ท่าน2เรื่อง เรื่องแรกผมจะให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่พิเศษด้านพลังโรงไฟฟ้าชุมชนเกิดขึ้นสมัยผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานเมื่อปี 62 น่าเสียดายครับผมอยู่ไม่ถึงที่จะสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนให้ครอบคลุมทั้ง5จังหวัดภาคใต้เพื่อให้พี่น้องปลูกพืชเศรษฐกิจมันลำบากครับทำอย่างอื่นมันยากก็ปลูกไผ่ปลูกกระถินปลูกหญ้าเนเปียเอามาทำโรงไฟฟ้าไปเลี้ยงวัว ไปเลี้ยงไก่เอามูลวัวมูลไก่มาทำไฟฟ้าแต่ตอนผมเริ่มไว้วันนี้มันไม่ตรงกับที่ผมเริ่มไว้ผมบอกว่า โรงไฟฟ้าทุกโรงชาวบ้านต้องเป็นเจ้าของร่วมไม่ใช่เป็นแค่เพียงไปขายไผ่ ขายหญ้าเนเปียรายได้ที่ได้มาต้องมาดูแลพี่น้องในพื้นที่นั้นๆ เพราะเขาเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าถึง20 ปีผมทำไม่เสร็จพี่น้องผมถูกการเมืองผลักดันพวกเราออกมาก่อนผมกลับมาทำแน่ๆกับโรงไฟฟ้าชุมชนของพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้แน่ๆครับพี่น้องครับ พี่น้องจะได้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพี่น้องจะได้ขายให้เราปลูกหญ้าเนเปียยังไงก็ดีกว่าปลูกอย่างอื่นปีหนึ่งก็ได้หลายหมื่นต่อไร่พี่น้องได้เป็นเจ้าของได้ปันผลพี่น้องได้มีไฟฟ้า ที่เป็นของเราแต่ครั้งนี้ยากลำบากกว่าทุกครั้งผมบอกแค่นี้ไม่พอโรงไฟฟ้าชุมชนเอาไม่อยู่ถ้าพี่น้องเลือกพรรคสร้างอนาคตไทยทั้ง5เขตเว้นให้เขตก็ได้ท่านนายกกูเซงเกรงใจท่านนายกเกรงใจกูเฮงเอาเว้นให้เขตก็ได้เอาวันนี้ปกติผมเอาหมดนะวันนี้รอบนี้ถอยให้เขตหนึ่งเพราะท่านนายกกูเซงเปรียบเหมือนคุณพ่อผมผมนับถือท่านเหมือนคุณพ่อท่านเป็นต้นแบบผมระวังมากเรื่องนี้ ประกาศใหม่ท่านนายกเอา4เขตหายไป1เขตครับนะฮะ นี่คือความรู้สึกแบบพ่อลูกพี่น้องไม่ใช่ห้ำหั่นกันจนบ้าเลือดแต่เที่ยวหน้ากูเฮงก่อนเป็นของผมนะครับถ้าพี่น้องเลือกทั้ง4เขตเราไปเป็นรัฐบาลผมจะให้หลังคาพี่น้องติดโซล่าเซลล์หาเงินมาติดแล้วพี่น้องลดจ่ายค่าไฟฟ้าถ้าพี่น้องใช้ไม่ถึงและถ้าผลิตหลังคาบ้านไว้เฉยๆติดโซล่าเซลล์ได้เงินเท่าไหร่ขายได้เพื่อให้พี่น้องฟื้นเร็วขึ้นครับพี่น้องครับคือใช้โซล่าเซลล์ทั้ง3จังหวัดแก้กฎหมายให้หมดทำไมคน3จังหวัดจะต้องเหมือนคนอื่นทำไมคน3จังหวัดมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นไม่ได้3จังหวัดจะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายใต้เศรษฐกิจไม่ใช่ภายใต้ความมั่นคงถ้าปากท้องพี่น้องดีเศรษฐกิจดีค้าขายดีพี่น้องจะดีคนจะกล้ามาลงทุนคนจะกล้าเข้ามาปากท้องเราจะฟื้นแล้วพี่ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงต้องย้ายออกอย่างนั้นเหรอในเรื่องที่หนึ่งครับผมคงไม่ลงรายละเอียดเรื่องที่สองครับเราจะให้5จังหวัด3จังหวัดชายแดน